เนื้อหายังไงถึงยุคเนื้อหายังไงไม่ถึงยุคนะครับเพราะว่าผมจะเปรียบเทียบเรื่องง่ายๆให้เพื่อนได้ดูให้เข้าใจกันนะครับถูกไหมนะครับบางคนอาจจะดูตำหนิก่อนนู่นนี่นั่นนะครับผมบอกเลยว่าพระนะครับเป็นพระกุ ไม่ว่าจะเป็นพระกุเนื้ออะไรก็ช่าง คำว่าเป็นพระกุเราไม่สามารถ ชี้ชัดได้ว่าตำหนิอยู่ตรงไหน แต่เราสามารถดูความเก่า นะครับจาก ในสมัยก่อนโดยที่เราศึกษาได้ ถูกไหมนะครับเก่าแบบไหนเราจะต้องมีเรื่องของการเปรียบเทียบที่ผมบอกสม่ำเสมอเลยต้องมีการเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบยังไงเราก็ต้องไปดูเรื่องของเอกลักษณ์ให้ชัดเจนก่อนนะ ผมต้องบอกว่าขอบข้างเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ พอเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าขอบข้างอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นพระเลียนแบบหรือพระเก๊ทั้งหมด แต่เป็นยุคประมาณคือยุคเดียวกันยุคเดียวกันก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมติเป็นยุคประมาณ2485ก็จะเป็นยุคเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเกจิพระเนื้อผงอะไรก็แล้วแต่ พอพิจารณาง่ายขึ้นเนี่ยนะครับเวลาดูหน้า องค์พระต้องดูหลังด้วยดูหลังเสร็จปุ๊บมาดูข้าง จะทำให้เรานะครับพิจารณาได้ง่ายและค่อนข้างที่จะถูกต้อง นะครับไม่ใช่ว่าดูหน้าอย่างเดียวแท้แท้พอดูหลังขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคนละอย่างเลยเช่าไหมล่ะก็ไม่เช่ากันถูกไหมพอดูหลังแท้มาดูด้านข้างเอ๊ะ ชักยังไงยังไงละถูกปะต้องดูให้ครบ ยุคนะครับของศิลปะเนี่ยมันคือการพัฒนานะครับยุคปลายของวัดระฆังปลายๆเนี่ยก็จะมีความอ่อนช้อยนะครับแต่ถ้าเป็นยุคต้นของหลวงพ่อนะครับจะต้องแก่ปูนเปลือกหอยเท่านั้น ปูนเปลือกหอยจะต้องมีสีขาวๆนุ่มเนียนตาแต่ไม่ใช่ ของเลียนแบบที่ทำแล้วผิวกระด้าง นะครับมาช่องนี้บ้างนะครับต้องบอกงั้นนะครับมาช่องนี้บ้างนะครับเมื่อกี้นะครับผมไปอีกช่องหนึ่งละนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาช่องนี้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับก็ องค์นี้นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมเรียงก่อน นะครับผมรู้สึกว่าช่องนี้จะ เขาเรียกว่า จะโฟกัสดีกว่านะกล้องหมายถึงกล้องมือถือผมนะ ครับแป๊บนึง โอเคนะครับ โอเค เอ๊ะทำไมนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคทีนี้มาดูนะครับของกรุวัดอินนะครับคือผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ศึกษามาตลอดนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับหายากมากๆนะครับต้องบอกงั้นนะครับผู้ใหญ่แบ่งไปเช่าแบ่งเช่าผมไปเนี่ยถ้าส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่า ผู้ใหญ่เอาไปนะครับเขาเรียกว่าไปบูชานะครับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวองค์นี้นะครับองค์นี้ผมจะพรุ่งนี้นะครับก็ จะส่งมอบนะครับให้กับผู้ใหญ่ไปละนะครับต้องบอกงั้นว่าผู้ใหญ่มาขอแบ่งปันไปนะครับต้องบอกเลยว่า เป็นพิมพ์ที่สมบูรณ์นะครับอาจจะมีบิ่นเล็กน้อยตรงนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่า สมบูรณ์มากๆนะครับเพราะว่า บอกได้เลยนะครับว่าใครที่มีแบบสมบูรณ์เนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับต้องบอกงั้นเพราะอะไรคือหายาก นะครับหายากมากๆทีนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับเป็นพิมพ์ต้อ9ชั้นนะครับซึ่งเนื้อหาเป็นแบบไหนนะครับของแท้เป็นอย่างไรบ้างเป็นพิมพ์นิยมยังไงนะครับแล้วก็นะครับทำไมคนชอบนะครับมาเช่ากับผมต้องบอกงั้นเลยนะครับอย่างแรกผมจะดูเรื่องของ ผิวพรรณก่อน ผมจะดูเรื่องเนื้อหามาก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเนื้อหานะครับเป็นสิ่งแรกที่เลียนแบบได้ยากและก็ไม่ค่อยเลียนแบบได้ง่ายๆเพราะอะไรคือคนมีประสบการณ์นะครับจะเข้าใจว่าเนื้อหายังไงถึงยุคเนื้อหายังไงไม่ถึงยุคนะครับเพราะว่าผมจะเปรียบเทียบเรื่องง่ายๆให้เพื่อนได้ดูให้เข้าใจกันนะครับถูกไหมนะครับบางคนอาจจะดูตำหนิก่อนนู่นนี่นั่นนะครับผมบอกเลยว่าพระนะครับเป็นพระกุ ไม่ว่าจะเป็นพระกุเนื้ออะไรก็ช่าง คำว่าเป็นพระกุเราไม่สามารถ ชี้ชัดได้ว่าตำหนิอยู่ตรงไหน แต่เราสามารถดูความเก่า นะครับจาก ในสมัยก่อนโดยที่เราศึกษาได้ ถูกไหมนะครับเก่าแบบไหนเราจะต้องมีเรื่องของการเปรียบเทียบที่ผมบอกสม่ำเสมอเลยต้องมีการเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบยังไงเราก็ต้องไปดูเรื่องของเอกลักษณ์ให้ชัดเจนก่อนนะครับอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยนะครับองค์นี้นะครับก็จริงๆองค์นี้มีความสวยงามมากๆเลยนะต้องบอกงั้นคือองค์จริงๆนะครับแต่ผมเองอ่ะผมเวลาผมถ่ายรูปออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็มานำเสนอให้เพื่อนๆเนี่ย ผมถ่ายไม่ค่อยขึ้นนะ แต่จริงองค์จริงๆสวยมากๆนะครับต้องบอกงั้น นี่ดูเนื้อหาองค์จริงๆสวยมากๆเลยนะเพื่อน เห็นไหมนะครับ ผมต้องบอกว่า ผู้ใหญ่มาแบ่งผมเนี่ยไม่เคยต่อผมสักคำเลยนะครับเพราะว่า องค์ไหนที่ผมมาทุนไม่ค่อยสูงมากผมก็จะแบ่งไปในราคาที่ไม่สูงมากแต่ถ้าองค์ไหนที่ผมเช่ามาราคาสูงนะครับผมก็ต้องขอมีกำไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกตินะต้องบอกงั้นแต่ถามว่าเนื้อหาแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะหาที่ไหนได้อีกอะ หายาก หายากมากๆนะครับบอกเลยนะครับแบบนี้นะครับพิมพ์คมอย่างนี้เนื้อหาอย่างนี้นะครับหายากนะครับผมถึงบอกว่าถ้าใครดูเป็นนะครับมีองค์แท้ๆอยู่กับตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่า จะต่อยอดได้ไปเจอของแท้ๆที่จะเป็นของวัดระฆังก็ได้บางขุนพรหมก็ได้ วัดเกตก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าอะไรเอาข้อมูลชัดๆมาให้เพื่อนได้ดูกัน อย่างนี้เห็นไหม ซ้ายมือเนี่ย อาจจะเป็นพิมพ์ ของกลุ่มวัดอินทร์9ชั้นนะครับแต่นะแต่นี่ผมก็จะบอกเลยว่าแต่นะครับแต่เนื้อหาทำไมไม่ค่อยเหมือนกัน เดี๋ยวบางคนก็ถามนะครับถามประจำอยู่แล้วว่าเอ้ยก็การเก็บรักษาไม่เหมือนกันนะครับมวลสารก็ไม่เหมือนกันผงพุทธคุณก็ไม่ค่อยเหมือนกันอ้าวแล้วผมก็ถามกลับไปว่าถ้าเรื่องของมวลสารไม่ค่อยเหมือนกันไม่ค่อยสม่ำเสมอเนี่ยนะครับแสดงว่าไม่ใช่ยุค เดียวกันดิถูกไหมนะครับสูตรเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับความเป็นเอกลักษณ์จะต้องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆจำไว้ให้ดีนะครับอย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเรื่องของเนื้อหา แตกต่างคนละยุคแสดงว่า สร้างคนละวาระ สร้างคนละยุคแน่นอนนะครับผมถึงบอกว่าพิมพ์อย่าเพิ่งดูนะครับให้ดูเรื่องเนื้อหาก่อนถ้าเมื่อไหร่นะครับเนื้อหาเนี่ยนะครับยังไม่หนึบนุ่มหรือยังไม่เก่าเนี่ยนะครับเราจะมีความแตกต่างซึ่งถ้าอย่างเงี้ยดูชัดเจนเลยนะครับอย่างเงี้ยพิมพ์ต้ออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์9ชั้นแบบเนี้ยของกรุวัดอินเนี่ยนะครับแต่เนื้อหาคนละยุคเลยเห็นไหมแสดงว่าเพื่อนๆจะดูไหน ถ้าคนดูเป็นก็ต้องบอกว่าพิมพ์ต้ออยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อเก่ากว่า พอเนื้อเก่ากว่าเนี่ยเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยพิมพ์เนี่ย นะครับเอาไว้ดูทีหลังเลยนะครับดูเรื่องเนื้อหาก่อนเห็นไหม เราก็ชัดเจนอยู่แล้วเป็นเรื่องอะไรที่ซิมเพิลผมก็เลยอธิบายให้ง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก่อน นะครับพอเข้าใจง่ายๆเนี่ยเราเวลาเรามีองค์แท้ๆอยู่กับตัวเนี่ยนะครับจะถึงยุคไม่ถึงยุคเนี่ยขอให้แท้ก่อนเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วของเราอาจจะเก่ากว่าหรืออาจจะไม่เก่ากว่าแต่เป็นแท้นะครับเพราะว่าอะไรมีความนุ่มเนียนเหมือนกันเห็นไหมพระแท้เนี่ยจะมีความนุ่มเนียนเหมือนกันนะครับแต่เนื้อหาเนี่ยความแห้งเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แค่นั้นเอง ไม่ยากเพื่อนๆถูกไหม เนี่ยเราก็ดูแล้วเข้าใจละนะครับเห็นไหมมาดูขอบข้างต่อนะครับขอบข้างต่อนี่ผมบอกแล้วขอบข้างเห็นไหมนี่อันนี้โคตรชัดเจนเลยเพื่อน อันนี้เป็นอะไรที่โคตรชัดเจนเลย ผมบอกแล้วไงว่า ถ้าใครดูในเพจผมในคลิปผมนะครับใน YouTube ผมต้องบอกว่าขอบข้างเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ พอเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าขอบข้างอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นพระเลียนแบบหรือพระเก๊ทั้งหมด แต่เป็นยุคประมาณคือยุคเดียวกันยุคเดียวกันก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมติเป็นยุคประมาณ2485ก็จะเป็นยุคเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเกจิพระเนื้อผงอะไรก็แล้วแต่ให้ดูก่อนแบบนี้นะครับเห็นไหมแสดงว่าไม่ได้ถึงยุคหลวงพ่อโตไง พอไม่ ถึงยุคหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับเราก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นยุคประมาณ 2,500 บวกลบ เห็นยัง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถามว่าแบบนี้นะครับ ในยุคอื่นๆน่ะมีไหมนะครับส่วนใหญ่นะถ้ายุคหลวงพ่อโตนะไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีปริยาวอย่างนี้แน่นอนนะครับเขาจะแน่นเลยจะแน่นมากๆมาดูฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยมีฝั่งเดียวเหรอนี่ฝั่งนี้เห็นไหมนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งกลับนะเห็นไหม เห็นรอยยัง เห็นรอยไหมปริไหมปริยาวแบบนี้ไหมนะครับแบบนี้แน่นไหม ถ้าแบบนี้คือมวลสารจะหลุดล่อนออกมาบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นหลุมเล็กๆรูพุนปลายเข็มแต่จะไม่ปริยาวอย่างนี้นะครับเห็นไหมดูด้านหลังตรงเป๊ะดูด้านหลังของนี่โค้งนี่เห็นไหม การที่มีแบบธรรมชาติมีองค์แท้เนี่ยนะครับจะทำให้เราสามารถพิจารณาได้ง่ายขึ้น พอพิจารณาง่ายขึ้นเนี่ย นะครับเวลาดูหน้าองค์พระต้องดูหลังด้วยดูหลังเสร็จปุ๊บมาดูข้าง จะทำให้เรานะครับพิจารณาได้ง่ายและค่อนข้างที่จะถูกต้อง นะครับไม่ใช่ว่าดูหน้าอย่างเดียวแท้แท้พอดูหลังขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคนละอย่างเลยเช่าไหมล่ะก็ไม่เช่ากันถูกไหมพอดูหลังแท้มาดูด้านข้างเอ๊ะ ชักยังไงยังไงละถูกปะต้องดูให้ครบ นะครับต้องดูให้ครบเห็นยังเนี่ยเป็นอันนี้คือหลวงปู่เทียนเห็นไหมแต่เป็นพิมพ์9ชั้นเห็นยังนะครับแต่เนื้อไม่หนึกนุ่มเท่ากับพิมพ์ต้อนะครับยุคของพระสมเด็จโตเห็นยังนะครับแต่องค์นี้นะครับก็มีผู้ใหญ่แบ่งไปละนะครับต้องบอกงั้นนะครับก็ผมก็เลยให้เพื่อนได้มาดูก่อนเห็นไหมดูเนื้อหาหนึกนุ่มอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมนะครับทุกองค์ประกอบนะครับ ต้องให้ครบนะครับทุกอย่างนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับต้องคมลึกชัดนุ่มเนียนนะครับ อย่างนี้แหละ นะครับให้เพื่อนได้ดูกันเดี๋ยวมาดูเอียงข้างกันนะครับแบบนี้ ส่องก่อน นี่เห็นไหมนะครับต้องดูค่อยๆดูไป นะครับนี่ดูด้านข้าง เห็นไหมผิวอย่างนี้เลยมีมวลสารชัดเจนนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะ ผิวลอกไปบ้างผมว่าในสมัยก่อนอาจจะมีขูดเห็นไหมขนาดขูดออกไปเนี่ยนะครับก็ผิวหนึกนุ่มเลยเห็นไหมมีมวลสารชัดเจนอย่างเงี้ยโคตรดูง่ายเลยนะครับผมต้อง ยินดีกับผู้ใหญ่ด้วยนะที่แบ่งผมไปนะครับผมบอกเลยว่าถ้าองค์ไหนมาต้นทุนไม่สูงนะครับผมก็แบ่งไปไม่สูงแต่ถ้าองค์ไหนนะครับสวยๆหน่อยนะครับแล้วก็พิมพ์หายากอย่างเงี้ยผมก็ต้องแบ่งในราคาที่เหมาะสมนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับเห็นไหมนี่อย่างนี้ เนี่ยสวยงามเห็นไหมนะครับ ดูไม่ยากเลยนะครับอ่ะดูองค์ต่อไปนะครับองค์นี้ก็นะครับเอาไว้นะครับก็ถึงมือผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับแล้วก็องค์ต่อไปแบบนี้ นี่อกยู กรุวัดอินอย่างนี้ ถ้าใครมี basic นะครับ basic ในการดูเนี่ยนะครับจะเข้าใจคือต้องย้อนประวัติไปก่อน พระสมเด็จนะครับยุคหลวงพ่อโตเนี่ยหลวงพ่อนะครับไม่ได้แค่สร้างแค่วัดเดียวถูกไหมนะครับซึ่งท่านก็นิมนต์ไป กรุวัดอินบางขุนพรหมถูกไหมก็จะไปวัดพิเพียรวัดสตืออย่างเงี้ยแต่ถ้าในเขาเรียกกลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกัน ในธนบุรีดีกว่า ถูกไหมในธนบุรีเนี่ยก็จะมีวัดระฆังถูกไหมที่อยู่ติดฝั่งแม่น้ำถูกไหมครับแล้วก็จะมีอะไร กรุวัดอินบางขุนพรหมถูกไหมนะครับซึ่ง ทำไมที่เขาเรียกว่า มีพระของวัดระฆังไปฝากกรุที่บางขุนพรหมล่ะนะครับเห็นไหมเขาเรียกพระสองคลองถูกไหมไม่ใช่พระสองคลองหมายถึงว่ามีคลองนะหมายถึงว่าคอควายแล้วก็รอเรือเอาอ่างงองูประมาณนี้นะครับก็คือในการที่นะครับนำพระไปบรรจุกรุ นะครับที่วัดบางขุนพรหม ไม่ต่างกัน ที่เราจะเห็นเนื้อองค์พระวัดระฆังอยู่ที่กรุวัดอิน ต้องบอกอย่างนั้นและเพื่อนๆต้องแยกแยะระหว่างกรุวัดอินยุคหลวงปู่ภูนะครับกับยุคของหลวงพ่อโตด้วยแยกกันที่เนื้อหานะครับแยกกันที่เนื้อหาที่ชัดเจนย้ำนะครับแยกกันที่เนื้อหานะครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังองค์นี้นะครับอกยูนะ อกยูเห็นไหมเนื้อจะเหมือนวัดระฆังนะครับเนื้อมีความหนึกนุ่มนะครับแต่ถ้าเป็นยุคหลวงปู่ภูนะครับจะมีรอยปาดต้องบอกเลยรอยปาดและแห้งประมาณนี้นะครับซึ่งรอยปาดและแห้งเนี่ยนะครับเนื้อยังไม่หนึกนุ่มเนี่ยแสดงว่านะครับไม่ใช่สูตรของหลวงพ่อโตแน่นอนนะครับแบบนี้เรามาดูด้านหลัง เห็นไหมนะครับด้านหลังจะเป็นเนื้อแบบนี้ นี่ครับอันนี้คือยุคของหลวงพ่อโตเลยนะครับ เห็นยังนะครับเห็นไหมนะครับ คือดูง่าย พระที่ดูง่ายคือพระแท้ที่เราเคย มีอยู่กับตัวด้วยนะครับต้องบอกงั้นนะครับเห็นไหมถึงชำรุดอย่างเงี้ยผมก็ต้องเช่านะ เพราะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีให้เห็นกันง่ายๆ นะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่า ถัดไปเนี่ยเราจะเจอองค์แท้ๆที่ถึงยุคหรือเปล่าและสมบูรณ์หรือเปล่านะครับหายากนะครับต้องบอกงั้นหายากนะครับเห็นไหมนะครับดูขอบข้างนี่ครับ ขอบข้างผมเนี่ยนะครับทุกองค์นะครับจะเหมือนกับวัดระฆังทั้งนั้นนะครับจะดูนุ่มเนียนตานะครับจะดูความแน่น ดูความแน่นแน่นอนนะครับดูด้าน เห็นไหมอย่างเงี้ย โคตรคลาสสิกเลยต้องบอกงั้นองค์เนี้ยผมกะไว้ว่าจะไปซ่อมนะครับแล้วก็เอามาให้เป็นองค์ครูให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับเพราะอะไรคือเป็นพระที่หายากแล้วนะครับองค์ที่ถึงยุคนะต้องบอกงั้นผมบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับ พิมพ์เนี่ยเหมือนกันแยกกันที่เนื้อหาต้องชัดเจนนะครับถ้าแยกกันที่เนื้อหาชัดเจนเนี่ยเราก็จะดูง่ายเห็นไหม เห็นไหมดูเนื้อหนึกนุ่มไหมนะครับเห็นยังนะครับนี่คือฐานนะฐานต้องใหญ่นะครับฐานต้องใหญ่ส่องแล้วต้องฉ่ำนะครับ ส่องแล้วต้องฉ่ำนะเห็นไหมนะครับแบบนี้ ชัดเจนมากๆนี่คืออกยูนะครับ เห็นลูกเกดไหมเพื่อนๆเกตนะครับก็จะคมนะครับเห็นไหมนี่อย่างนี้เลย นี่ครับแบบนี้ด้านข้างก็ จะชัดเจนจะแน่นเหมือนกันเห็นไหมครบทุกองค์ประกอบนะครับอกยูองค์นี้นะครับอกยูอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆอาจจะเห็นแบบว่าสวยๆกันนะครับแต่นะครับเส้นสายยังไม่ใหญ่เท่าองค์นี้ ถ้าเส้นสายไม่ใหญ่ผมบอกได้เลยนะ ผมดูว่าจะมีการถอดพิมพ์ซึ่งการถอดพิมพ์เนี่ยก็จะไม่ใช่ยุคของหลวงพ่อละถูกไหมเพราะว่าในสมัยก่อนวัดระฆังนะครับจะมีซุ้มใหญ่ฐานใหญ่นะครับถูกไหมจะดูแล้วสมส่วนหนักแน่น ไม่ต่างกันนะครับ ในยุคนั้นนะครับเส้นสายยุคหลวงพ่อโตนะครับในการสร้างพระเครื่องเนี่ยจะต้องใหญ่มีความนุ่มเนียนเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ เนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นตามศิลปะของยุคสมัยนั้น นะครับผมเรียนสถาปัตย์มาเนี่ยผมจะเข้าใจว่ายุคนะครับของศิลปะเนี่ยมันคือการพัฒนานะครับยุคปลายของวัดระฆังปลายๆเนี่ยก็จะมีความอ่อนช้อยนะครับแต่ถ้าเป็นยุคต้นของหลวงพ่อนะครับจะต้องแก่ปูนเปลือกหอยเท่านั้น ปูนเปลือกหอยจะต้องมีสีขาวๆนุ่มเนียนตาแต่ไม่ใช่ ของเลียนแบบที่ทำแล้วผิวกระด้าง ผมเคยทำคลิปไปแล้วไปดูเอานะครับอย่างเงี้ยคนดูไม่เป็นก็ดูรู้สึกว่าดูง่าย ดูแล้วก็นุ่มตาดีนะครับเห็นไหมนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์นี้ผมแบ่งปันนะถ้าใครชอบนะครับมาแบ่งปันได้องค์นี้ก็เป็นหูห่าง7ชั้นพิมพ์ไม่ค่อยสวยแต่ถามว่าดูง่ายไหมดูง่ายทุกองค์ถ้าผมเช่ามานะผมจะดูง่ายทุกองค์เพราะว่าอะไรคือคำว่าดูง่ายเนี่ยนะครับดูกี่ตาก็ดูง่ายหมดนะครับ นี่เห็นยังนะครับเห็นไหมมีความหนึกนุ่มมวลสารชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับนี่ นะเห็นไหมครับถ้าเราตะแคงข้างเห็นไหมว่าฐานนะครับ7ชั้นเนี่ยจะเรียงไม่เป็นระเบียบแต่มีความลึก เห็นไหมครับ คำว่าความลึกของผมเนี่ยนะครับแล้วพร้อมประกอบด้วยนะครับเนื้อหาที่มีความหนึกนุ่มมีมิติเนี่ยเห็นไหมนะครับจะมีมวลสาร ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงเกตนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้พระพัก เห็นไหมจะมีความหนึกนุ่มด้วยนะครับเนื้อหาเหมือนเมื่อกี้ไหมเหมือนอกยูไหมเหมือนกันครับเห็นไหมนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยผมสังเกตได้นะครับว่า ผมไม่รู้นะเจ้าของเดิมแบบไหนไม่รู้นะก็คืออาจจะเขาเรียกว่าผิวเปิดอาจจะฝนมาก็ได้ทำให้พระองค์นี้ดูง่ายมากขึ้นนะครับ เห็นไหมจะดูมีมิติมีมวลสารด้วยนะครับพระที่ดูง่ายคือเป็นพระที่ดูแล้วนุ่มเนียนตาดีกว่านะครับแล้วก็มีมิติของเนื้อองค์พระด้วย เห็นไหมนะครับ อย่างเงี้ยนะครับดูแล้วดูเพลินดูคลาสสิกเห็นไหมสีผิวของเนื้อองค์พระนะครับจะไม่ราบเรียบถ้าเป็นพระแท้ๆนะจะเป็นแบบนี้แหละนะครับจะค่อนข้างมีรูพุนนะครับแล้วก็มีคำว่าเหนอะเหนอะคือหมายถึงว่า จะมีเรื่องของขุยนะครับของปูนเปลือกหอยและมวลสารเนี่ยที่หลุดล่อนบ้างนะครับเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ถ้านำไปต่อก็สวยเลยนะครับเห็นไหมดูง่ายพระแท้ดูง่ายเพื่อนๆเอาง่ายๆนะครับสวัสดีครับ คุณวันอยู่คูบอนอ๋อโอเคครับวันดีครับนี่เห็นไหมดูง่ายๆนี่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีผู้ใหญ่มาแบ่งเช่าหมดนะครับองค์ไหนแท้ๆเนี่ยแล้วก็สวยๆเนี่ยนะครับจีบเช้าเย็นเลยนะเพื่อนบอกเลยนะครับจีบเช้าเย็นเลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีนะองค์ครูไปดูผมบอกเลยว่าต่อยอดได้ดีมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นเนื้อที่ต้องชัดเจนเนื้อถึงยุควัดระฆังบางขุนพรหมเกศชโยแน่นอนนะครับจะไม่เอายุคแบบยุคหลวงพ่อภูมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเพราะอะไรแบบนั้นคือคนละยุคละ ถูกไหมอาจจะพิมพ์เดียวกันแต่เนื้อหาต้องแยกกันให้ชัดเจนนะครับต้องบอกอย่างนั้นนี่องค์นี้นะครับนี่องค์นี้คือองค์ครูผมสุดๆเลย นี่องค์นี้ นะครับเป็นองค์ที่ผมชอบมากๆคือเป็นองค์เขาเรียกว่าอะไร ปูนเปลือกหอยที่คลาสสิกที่สุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเห็นไหมผิวพรรณเป็นแบบนี้นะครับผิวพรรณหนึกนุ่มนะครับแยกกันที่ยุคแยกกันที่ขอบ เห็นไหม อย่างเงี้ยดูง่ายๆแต่อย่างเงี้ยสมมติว่าอย่างเงี้ยสององค์เนี่ยประกบคู่กันเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกองค์ไหน นะครับเอาแบบยุคหลวงพ่อโตนะ ซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมพิมพ์เดียวกัน แต่เนื้อหาไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับพอเนื้อหาไม่เหมือนกันก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราแยกที่เนื้อหาและคนที่จะดูเป็นจะต้องรู้เรื่องของเนื้อหานะครับแล้วก็ต้องมีองค์แท้ๆอยู่กับตัวก่อนนะครับเห็นไหมนะครับจะเข้าใจนี่ด้านหลังก็จะเหนอะๆหน่อยเห็นไหมนะครับแบบนี้นะครับหายากนะบอกเลยนะครับมาแบ่งปันผมได้นะครับแล้วใครชอบส่งมาให้ผมดูนะครับผมบอกเลยว่า99%นะครับไม่ถึงยุคผมบอกงั้นนะผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่อยากเช่านะผมอยากเช่าแต่ต้องดูแล้วเนื้อต้องให้ถึงยุคก่อนนะครับแล้วก็ตามสภาพเลยถ้าตามสภาพแล้วดูดีเงี้ยผมก็เช่านะครับผมบอกก่อนนะครับเนี่ยขนาดองค์เนี้ยวัดเกตนะ องค์นี้วัดเกตผมยังเช่ามาเลย เห็นอย่างเงี้ยหลายพันนะเพื่อนเห็นแค่นี้นะครับเกือบหมื่นนะบอกงั้นเลยนะครับเพราะอะไรถ้าเป็นเนื้อถึงยุคนะครับ นี่ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะมี layer นะครับคือถ้าดูด้านในเนี่ยนะครับถ้าเขาเรียกชำรุดใหม่ๆเนี่ยนะครับ จะมีเขาเรียกว่า รอยด้านในเนี่ยนะครับจะไม่ฟูมากๆจะต้องแห้งอย่างนี้นะเพื่อนๆจะต้องแห้งนะครับอย่างเงี้ย นี่ต้องแห้งอย่างนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหลังโทษทีดูอย่างเงี้ยดูง่ายเห็นไหมจะแห้งอย่างนี้เลยถ้าเวลาส่องมันจะนุ่มตาเห็นไหมนะครับ ดูให้แห้งก่อนส่องแล้วนุ่มตาขอบข้างยังแน่นเลยเพื่อนๆ เห็นไหมขอบข้างอย่างเงี้ยยังแน่นเลยนะครับต้องดูให้ครบ ต้องดูให้ครบเพื่อนๆดูให้ครบทุกองค์ประกอบนะครับนี่อย่างนี้นะครับนี่ ก็อันนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งอันนี้ผมก็เช่านะ แต่องค์นี้เหมือนกันเป็นองค์ครูผมเลยนะครับ7ชั้นหูห่างนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม นะครับดูง่ายไงต้องเป็นพระที่ดูง่ายๆทั้งนั้นนะครับเป็นพระดูยากแล้วก็ไม่ถึงยุคเนี่ยผมก็ไม่ได้เช่ามา นี่เห็นไหมจะเหมือนกับองค์นี้ เห็นไหมถ้าเราดูเป็นน่ะนะครับ สียังไงก็ช่างอ่ะแต่เนื้อความหนึบนุ่มเนี่ยจะดูมันเหมือนกัน เห็นไหม โอ้เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมต้อง ขออภัยนิดนึงอ่ะอย่างนี้ดูด้วยตาเปล่าก็รู้ละเห็นไหมแต่เวลาส่องเนี่ยก็จะยิ่งชัดเจนเห็นไหมนะครับเนื้อที่ถึงยุค นี่ เห็นไหม เป็นไง นะครับ นี่นะครับ ไม่ได้เช่ามาถูกๆนะเพื่อนๆนะองค์แบบถึงยุคเนี่ยนะครับบอกเลยนะครับผมชอบมากๆนะครับแบบนี้เห็นไหมด้านหน้าก็เหมือนกัน นี่นะครับ องค์สวยๆแต่ไม่ถึงยุคผมก็ไม่ได้เช่านะเพื่อนๆนะบอกก่อนนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับก็นี่แหละฝากให้เพื่อนได้ดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ